ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวของท่าน
เฮดลาวนิวกับเราสองคนดิฉันสุมาลีอิทธิฤทธานนท์
และดิฉันนัทยายศรุ่งเรือง
ไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
ภัยหนาวทำพิษผู้บริโภคเลยเทสเทสขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวของท่าน
เฮดลาวนิวกับเราสองคนดิฉันสุมาลีอิทธิฤทธานนท์
และดิฉันนัทยายศรุ่งเรือง
ไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
ภัยหนาวทำพิษผู้บริโภคโวยเนื่องจากอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดภัยหนาวในหลายจังหวัด ส่งผลให้ข้าวจี่ใส่ไข่โหยเกลือขาดตลาด แม่ค้าขายข้าวจี่ตื่นไม่ทัน ดังไฟนึ่งข้าวบ่ได้ทำไมหลง
บ่ได้
ไปไม่ได้ตะโกนในสิก็ออกจากได้ก็ก็ถึงเห็นออกเน่
โอ้ยคนมักม่วนมีเฮ หลังรัฐบาลประกาศอนุมัติจัดพื้นที่หน้าห้านหมอลำให้บรรดาขาแดนได้ออกสเต็ปอย่างเต็มที่ แต่มีข้อแม้ห้ามเหยียบตาปลาและเล็บขบกัน และหากมีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น ให้คสช สั่งออกคำสั่งให้หมอลำลงมากระทืบคนดู
สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอย
เออ ให้ ให้อ่าให้หมอลำลงมากระทืบคนดูได้ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงเออ
แทงเดอะตึงตึง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวของท่าน
เพจลาวนิวกับเราสองคนดิฉันสุมาลีอิทธิฤทธานนท์
และดิฉันนัทยายศรุ่งเรือง
ไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจ
เปลี่ยนกัน ระบบ zoom in zoom out ไง แยกเดลี่ขวาขาจบข่าว
กลับมาติดตามเฮดลาวนิวกับเราสองคนในสัปดาห์หน้า
ดิฉันนัทยายศรุ่งเรือง
ดิฉันสุมาลีอิทธิฤทธานนท์
จ้า
หยุดได้ยัง
เอาใหม่นะ
แกหยุดทำไมวะ
คิดไม่ออกไง